จัดให้แฟนๆได้ชมกันเลยครับไฟพยัคฆ์ ต.แย้มสวนกับพลายงาม ส.นฤมล ในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์
พลายงามจะลอยกว่าสูงกว่านิดนึง นะครับ โดดขวาได้ติดทนแขนครับ พีสัญญเดชสั่งเร่งอีกแล้วครับแข้งขวาติดบังอาซ้ายหน้า ยังไม่ค่อยชัดครับจังหวะนี้ ผ่านไปครึ่งทางจริงๆครับตอนนี้
มาดูครับซ้ายหน้าของพลายงาม เอาเอาไปโดนอะไรครับ
อ้าวโอ้ย อ้าว อีกแล้วครับท่าน ชักดิ้นชักงอเลยครับโอ้โหเสียบโดนอะไรครับ อ้าวครับต้องอาศัยภาพช้าแล้วครับ แม่นี่ครับทีมงานต่อแย้มสวนครับ กระทุ้งมวยเจ้าถิ่นกิ้งโคโลไปแล้วครับ พลายงามโอ้โหงอเป็น เป็นกุ้งมาเลยครับตอนนี้นอนพี่หมอคณิตขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับมาแล้วคุณเป๊กกี้อ้าวคุณเป๊กกี้ดู
นี่ครับจังหวะวางแข้งซ้ายก่อนครับ โดนอ๋อโดนอัปคัตซ้ายโอ้โหโดน้แทงเข่าซ้ายนะครับ
โอ้ ยโอ สามเม็ดสามเม็ดเลยคุณเป๊กกี้
แม่โดนเนี่ยครับโดนแทงเข่าซ้ายนะครับ
โดนหมัดก่อนด้วยนะครับแล้วโดน แทง
ลักษณะแทงเข่าซ้ายนะครับดูครับ
ดูนะครับดูนะครับหนึ่งสองสามครับโอ้โหมาแบบกดจรวดเลยครับหนึ่งสองสามครับเป็นชุดครับดูครับหนึ่งท้องสามฮุก แล้วก็แทงด้วยซ้ายครับโอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนสงขลาครับดูครับปังปังปังครับ
โอ้ยใช่
รัฐภูมิสงขลาครับ
ชายโครงยุบเลยนะ
โอ้โ
ใช่ครับ
ซี่โครงนี่ยุบเลยนะ
หนี่นะครับ
มาจังหวะ
ครับยุบคาเข่าเลยนะครับ